สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวอึ้งเพิ่งรู้ในบ้านมีห้องลับใจเด็ดลงไปสำรวจแต่คนดูเตือนให้รีบย้าย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าจูเลียหญิงสาวจากแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาวันหนึ่งเธอกำลังทำความสะอาดบ้านที่ซื้อมาได้3ปีก็สะดุดกับประตูแปลกๆที่พื้นเธอจึงเปิดประตูออกมาด้วยความอยากรู้อยากเห็นและค้นพบบันไดแคบๆที่ทอดลงไปยังห้องใต้ดินลับก่อนใจเด็ดลงไปสำรวจแต่งานนี้คนดูเตือนให้รีบย้ายโดยเธอตื่นเต้นอย่างมากกับความลึกลับที่ค้นพบก่อนจะตัดสินใจบันทึกคลิปและแชร์ลงใน TikTok ซึ่งในคลิปเธอบันทึกตั้งแต่ตอนเปิดประตูกระทั่งเดินลงบันไดไปตามเส้นทางถึงพื้นที่ลับด้านล่างพบสิ่งของต่างๆเช่นชั้นไม้ตะขอเล็กๆที่ห้อยลงมาจากเพดานและข้อความที่เขียนเตือนด้วยหมึกสีแดงพร้อมระบุวันที่ 7 มิถุนายน 1993 หรือคือเมื่อ 30 ปีที่แล้วนอกจากนี้บนผนังห้องใต้ดินยังมีเขียนชื่อไว้ว่าโจและจอนและสัญลักษณ์สีดำปริศนาอยู่ข้างใต้ซึ่งเธอไม่เข้าใจความหมายของสัญลักษณ์นี้และไม่ชัดเจนว่าสาเหตุใดชื่อเหล่านี้จึงปรากฏอยู่บนกำแพงนอกจากนี้ยังพบโหลแก้วบรรจุสิ่งของต่างๆเช่นรถของเล่นและนกของเล่นซึ่งดูเหมือนจะเป็นสิ่งของสะสมของเด็กคนหนึ่งอย่างไรก็ตามหลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นอย่างมากซึ่งบางคนตื่นตาตื่นใจกับพื้นที่เก็บของลับใต้บ้านในขณะที่บางคนเห็นแล้วรู้สึกเป็นกังวลจึงแนะนำหญิงสาวว่าอย่าลงไปที่ห้องใต้ดินอีกต่อไปหรือทางที่ดีควรย้ายออกจากบ้านหลังนี้ดีกว่าทั้งนี้จูเลียยังคงตัดสินใจที่จะสำรวจห้องใต้ดินต่อไปและแชร์คลิปลงโซเชียลเป็นระยะระยะโดยหวังว่าจะไขปริศนาของสถานที่แห่งนี้และให้คำตอบในสิ่งที่เธอพบได้
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ